ที่สถานีรถไฟใต้ดิน สาย M11 มุ่งไปสู่สนามบิน อิสตันบูลจะมีนิทรรศการหรือแสดงภาพ 3 มิติ กว้างใหญ่ขนาดนี้ อันนี้เขาเรียกว่า ฮายาโซเฟีย ผมไปมาแล้ว อันนี้เป็นกำแพงเมือง ผมไปมาแล้ว กำแพงพระราชวังผมไปมาแล้วนะ อันนี้บ้านเก่าแบบนี้ยังไม่เห็น ภาพนี้คือบลูมอสหรือสุเหร่าสีน้ำเงินผมไปมาแล้วแต่ตอนที่ไปกำลัง ปรับปรุงซ่อมแซมถ่ายภาพไม่สวย อันนี้เป็นท่าเรือหรือพระราชวังแล้วผมเห็นแล้ว เดินผ่านแล้วตรงนี้ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไร นะแต่สุเหร่าเห็นเยอะเลย เรือแบบนี้ ผมนั่งหลายเที่ยวแล้ว นั่งหลายรอบเป็นเรือโดยสาร เสียค่าโดยสารเท่ากับค่า รถไฟ ประมาณ40 บาท อันนี้ นิวมัสยิดหรืออะไรผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ผมไปมาแล้วอันนี้เดินผ่านเกือบทุกวันมัสยิดตรงนี้เนื่องจากอยู่บนสะพานกาลาต้า จะสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยคือสะพานกาลาต้า สะพานกาลาต้านะครับแล้วก็มีมัสยิดข้างล่างอันนี้เอามัสยิดตัวล่างก่อน นี่เข้าไปมาแล้วส่วนมัสยิดตัวบนเนี่ย จำชื่อไม่ได้อีกแล้วแต่ว่าเป็นมัสยิดที่ผมประทับใจที่สุดในตุรกี เพราะว่าไม่เสียค่าเข้าแล้วเข้าไปด้านในก็สวยงามเงียบสงบตอนผมไปนะ มีความสุขมากสำหรับมัสยิดอันนี้ กลับจากนี้อาจจะไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือสะพานกาลาต้าเดินผ่านทุกวัน เดินข้ามไปข้ามมาทุกวัน นี่เป็นบ้านเมืองเขาอยู่บนภูเขา ที่อิสตันบูลเนี่ยบ้านเมืองอยู่บนภูเขาตลอดโอ้สะพานกาลาต้าก็ทำยาวเหยียดเลย นะครับ มาแล้วมาแล้วเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ เขาเรียกว่า คาราคอยคาราคอยก็คือ เขตตัวเมืองริมทะเลซึ่งก็อยู่ใกล้กับที่พักผม มันไม่ใกล้นะแต่ว่าเป็นเดินผ่านเช่นเดียวกันเพราะต้องมาสะพานกาลาต้าทุกวัน ก็จะผ่านจุดนี้ด้วย อ้าวมองขึ้นไป จะเห็นหอคอยกาลาต้าหอคอยกาลาต้านี่ใหญ่มากอันนี้อยู่ใกล้ที่พักผมนะครับ เอาเป็นว่าที่พักในอยู่ที่สูงเรียกจัตุรัสทักซิมอยู่แถวๆนี้ที่พักอยู่แถวๆนี้อันนี้เป็นหอคอยกาลาต้า ก็มาเรื่อยๆโอ้ชี้ผิด ทิศจรวดทักซิมมาทางนี้จัตุรัสทักซิมอยู่ข้างนี้อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เขาถ่ายภาพจากท่าเรือนะอ๋อเข้าใจภาพแล้วเป็นการถ่ายภาพจากท่าเรือ ก็มองเห็นอาคารท่าเรือ นี่มอสนี้มอสริมน้ำ เวลาผมถ่ายผมจะไปถ่ายอยู่มุมนี้ ยืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายภาพซึ่ง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าถูกเรือบังบ้างอะไรบ้างนี่ก็ถ่ายจากทางทะเลมานะครับ อันนี้ถ้าเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยนะครับอันนั้นเป็นห้างสรรพสินค้าไม่ได้เข้านะเพราะไม่เห็นมีคนเหมือนจะล้างหรือไงไม่รู้นี่ที่สำคัญคือ พระราชวัง พระราชวังโดบามาเช่ พระราชวังโดบามาเช่สวยงามจริงๆตรงนี้ตรงพุ่มไม้เนี่ยมีหอนาฬิกาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ของอิสตันบูลหนึ่งนะครับถ้าเห็นหอนาฬิกาในพระราชวังโดมาบาเช่แล้วเนี่ย ก็คือสวยงาม นะครับแต่ต้นไม้บังหมดตอนนี้ นี่คือพระราชวังโดมาบาเช่ ใหญ่ขนาดไหนไปเรื่อยๆนี่พระราชวังโดมาบาเช่ นี่พระราชวังโดมาบาเช่ อยากจะเห็นภาพนี้ต้องนั่งเรือแต่เรือที่ผมนั่งมา ห่างก็มองเห็นไกลๆนะครับมองเห็นทางเรือเหมือนกันก็นั่งเรือหลายรอบก็ได้เห็นพระราชวังหลายรอบ นี่ก็เป็นมอสอีกมอสหนึ่งนะครับ นี่ผมเดินด้านหลังเนี่ยอันนี้เป็นริมทะเลด้านหลังพุ่มไม้เนี่ย ผมเดินด้านหลังตึกชุดเนี้ยเดินเพราะผมลงเรืออีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินเลาะมาเรื่อยอันนี้เข้าใจว่าเป็นหน่วยงานทหารเรือหรือตำรวจอะไรพวกนี้จะมีปืน จะมีโชว์ปืนต่างๆนี่ผมมาถ่ายรูปปืนพวกตรงนี้จะตั้งปืนใหญ่ปืนอะไรโชว์ นะครับ เป็นหน่วยงานทหารเรือ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านไปเรื่อย ถ้าตรงนี้นี่ผมยังไม่ได้ไปบริเวณนี้คือ เขตไกลจากตัวเมืองออกมามีสะพานใหญ่สะพานนี้มองเห็นอยู่ตลอดนะครับแต่ไม่ได้ผ่านเข้าไปเพราะสูงมันใหญ่ เป็นสะพานข้ามบอสฟอรัส ฝั่งนี้ ไม่มั่นใจว่าได้ไปหรือยังนะ ถ้าถ่ายวนกลับมาอีกเกาะหนึ่งเนี่ยไอ้เกาะนี้ผมก็ไปประจำนะไปหลายครั้งนะครับเขาเรียกว่า คาดิคอยนะครับ มาตรงนี้เห็นแล้วอันนี้ เป็นอาคารที่ อยู่ที่เมืองคาดิคอยซึ่ง ซึ่งนั่งเรือผ่านใกล้ๆเลยอันนี้ผมถ่ายรูปแต่ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงคือเอาโครงเหล็กเนี่ย ตั้งเต็มไปหมดปิดบังอาคาร เห็นโครงเหล็กเต็มไปหมด นะครับโอเค อิสตันบูล ผมได้เที่ยว ทั่วเมืองอิสตันบูลหมดแล้ว วันนี้ก็จะเดินทางกลับ ประเทศไทยพอดีผ่านมาที่สถานีแห่งนี้ซึ่งเป็นสถานีรถไฟ สาย M11 ซึ่งสร้าง เสร็จเมื่อปีที่แล้วนี่เองปี 24 เพิ่งเปิดใช้มาปีกว่าก็เลยในรีวิวไม่ค่อยมีพอดี ผมได้ข้อมูลใหม่ก็เลยจะนั่งรถไฟ กลับไปที่สนามบิน นะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟแล้วเราก็จะไปที่สนามบิน มีเวลารีวิวเพราะว่าออกมาแต่เช้ารถ เครื่องบินที่เราจะเดินทางเนี่ยออกเวลาบ่าย 2แต่ผมออกมา8 โมงกว่าก็มีเวลาเดินทาง ครับ สวัสดีครับลาก่อนอิสตันบูล ตุรกี